มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ถือวิสาสะมากเลยเนี่ยเปิดประตูเข้ามา ไม่มีใครอยู่ไม่มีใครอยู่ มาไม่ผิดบ้านแน่นอนนี่โลโก้เป้ไฮร็อกโอ้โห เท่มากเลยโลโก้นี้เดี๋ยวเข้าไป บ้านนี้เหมือนจะมีหลายคน <laughs> นี่ อยู่ป่ะเนาะ แน่ใจอยู่ป่ะ บุกบ้านเลยก่อนเข้ามาข้างใน ของแท้แน่นอนเลยเนี่ย เป้ไฮร็อกเนี่ยผมนี่สตูดิโอของพี่เป้เลย เนี่ย ดูพี่เป้ พี่เป้ทำอะไร ไหน พี่เป้ พี่เป้ พี่เป้กำลังอัดเสียงอยู่ครับเดี๋ยวเข้าไปครับเดี๋ยว พี่เป้สวัสดีครับผมสวัสดีครับพี่เป้สวัสดีครับสวัสดีครับผม
อ้าวสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
พี่เป้ไฮร็อกครับผมพักนี้ชักจะ
สวัสดี อ้วนตัวแข็งแรง
อวบ
โอ้โหวันนี้ลุยถึงที่เลยฮะลุยถึงที่เอาเลยครับ
เจอกันแล้วครับ ครับ เจอครับพี่เป้วันนี้ทำอะไรอยู่ครับพี่
ก็นั่ง
อัดเสียงเหรอพี่
นั่งคิดอะไรไปเรื่อยเปื่อยฮะเวลาว่างๆว่างๆเปลี่ยวๆก็เลย
นะฮะ พี่ ระดับพี่มีว่างด้วยเหรอพี่
<laughs> เวลาไม่มีคอนเสิร์ตอะไรเงี้ยก็จะแบบนั่งทำเพลงนั่งทำดนตรีอะไรที่แบบ
ครับ ครับ
บางทีคิดอะไรออกกลัวลืมมันก็เลยแบบ ลงเกลือก่อนดีกว่าที่มันลืม
เหรอฮะ
ใช่
คิดอะไรออกนี่ไม่ใช่เหงาใช่ไหมพี่
ก็เหงาฮะ <laughs> ถ้าไม่เหงาไม่ทำเอง
อ๋อโอ้ระดับคนหล่อขนาดนี้ยังมีเหงาอีกครับ
<laughs> เหงาครับเหงาเพราะว่าอยู่คนเดียวฮะ
พี่เป้ยังมีเหงา อ๋อครับ
อยู่คนเดียว แล้วก็มันก็แบบมันไม่มีใครคุยครับอยู่กับแมวตัวหนึ่งฮะ
ครับ นะ
อยู่กับแมว มีแมวเป็นเพื่อน
<laughs> นี่บอกคนทางบ้านเลยนะบอกโอ้พี่เป้ไฮร็อคนี่เหงา คือเป็นอารมณ์ของนักดนตรีใช่ไหมพี่เป้
ใช่ครับน่าจะเป็นอารมณ์ของนักดนตรี
แบบว่าเรา แบบว่าเรา ต้องมีสมาธิ
ใช่ครับ
ใช่ไหมเวลาเราทำเพลงทำอะไรเงี้ย
เวลา เวลาทำเพลงเวลาเหงาเหงาเซ็งๆก็จะแบบเฮ้ย
ครับ ครับ
มันมีเมโลดี้อยู่ในสมองแล้วแบบเล่นกีตาร์ไปแล้วแบบ
ครับ
เฮ้ยเออมันเพราะดี
ครับครับ
ก็อัดฟังไว้ฟังแบบ
ครับ
เพลินๆแต่จริงๆไม่ได้ทำไปเป็นการตลาดเป็นอะไร
ครับ ครับ
ฟังไว้ไปฟังคนเดียวทำไว้ฟังคนเดียว
ครับ
ครับ
คราวที่แล้วเนี่ยที่ผมมาแล้วมานั่งฟังเพลงกับพี่ไปนะโอ้โหผมซึ้งมากเลยน้ำตาไหลกลับ
ครับ ครับผม ซึ่งจริงๆเหรออ๋อเลยฮะ
จริง จริงกลับไปถึงบ้านที่ผมโทรศัพท์หาแฟนนะกลับไปถึงบ้านโอ้แฟนมาถึงเอากอดโอ้ยคิดถึง
โอ้อย่างนั้นเลยอ่ะมีอิทธิพล
จริงจริง เฮ้ยเพลงนั้นได้อารมณ์มากพี่
ครับ
ผมต้องขอพี่ ทำเมโลดี้แล้วทำให้จบเพลงนี้
อยู่ไม่
เราอยู่โดดเดี่ยวอย่างเงี้ย
อยู่คนเดียวอากาศหนาวตอนนั้นรู้สึกพฤศจิกาปีที่แล้วหนาวหนาว
ครับ
อากาศเย็นอยู่คนเดียวเฮ้ยโคตรเหงาเลยแบบ
อ๋อนั่นไงนี่
ก็ติดเล่นๆนะก็เอามาอัดแบบเออไว้เปิดฟัง
ครับ โอเค แล้วอยากให้ฟังอยากให้ฟัง
อ่ะลองฟังดูครับ
เอา
เหงาไหมเหงาไหม จำไม่ได้
ฮะ
<laughs> มันเป็นอารมณ์จริงๆแล้วผมจำไม่ค่อยได้บางทีแบบ
ครับ
นึกๆอยู่แบบ นี่จำไม่ได้เลยเมื่อวานเปิดให้ฟังยังจำไม่ได้เลยครับ
ฮะ
มันเป็นอารมณ์เป็นช่วงหนึ่งเป็นช่วงหนึ่งที่เหงา
วัน ครับ
บางทีวันนี้เหงานิดๆอารมณ์มันก็แบบ
ครับ
เหงาหน่อยๆอะไรเงี้ยบางทีทำเพลงไม่เหมือนกันสักวันหนึ่งอะไรเงี้ย
เพราะ ก็วันนั้นที่ผมมาเนี่ย
ใช่
ผมกลับไปผมเมโลดี้มันยังอยู่ในหัวเฮ้ยผมรู้สึกว่าเฮ้ยเพลงนั้นได้แล้วผมก็เอางานตอนที่ผมมาถ่ายวันนั้นแล้วก็เอาไปลงใน YouTube ปรากฏว่า
อ๋อ
โอ้โหแฟนคลับพี่เป้ คอมเมนต์กันมาแบบ ใช้ได้เลยพี่เขาบอกเฮ้ยต้องไปบุกบ้านพี่เป้อีกทีนึงแล้วไปคุยดูดิว่า
อ๋อ
feeling พี่เขาณ
เปลี่ยนแล้วมันเปลี่ยนแล้วมันเปลี่ยนแล้ว
ตอนนั้น <laughs> ณตอนนั้นเขาคิดอะไรเขาถึงได้แบบอารมณ์แบบนั้น
อืม
แล้วก็ลองไปถามพี่เป้หน่อยเรื่องเกี่ยวเรื่องของวิธีการแต่งเพลงเทคนิคการแต่งเพลงในสไตล์ของพี่เป้เนี่ย
อือฮึ
น่าจะเป็นแบบไหนที่จะสามารถเป็นประโยชน์ให้กับน้องๆได้อย่างเงี้ยครับพี่
จริงๆแล้วการแต่งเพลงของผมบางทีผมนั่งอยู่คนเดียวเลยผมก็แบบนั่งดีดกีตาร์ไปเรื่อยแบบ
ครับ ครับ